ป่าช้าวัดดอนนะครับหรืออีกชื่อในอดีตก็คือสุสานแต้จิ๋วนั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง ป่าช้าวัดดอนเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นสุสานจีนเก่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเขตชั้นกรุงเทพมหานครนะครับ มีพื้นที่ราวๆประมาณ85ไร่นะครับ เริ่มใช้งานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2442 นะครับหรือประมาณปลายรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะครับ ตั้งอยู่บนถนนจันทร์บริเวณซอยวัดปรก1ถนนจันทร์แขวงทุ่งวัดดอนเขตสาทรจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับในอดีตเนี่ยพื้นที่จะถูกทำเป็นสุสานนะครับ ยาวตั้งแต่ตัวป่าช้าไปจนถึงแถบบริเวณโรงพยาบาลเซนหลุยในปัจจุบันนะครับเคยมีการระบุเอาไว้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ฝังศพที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับซึ่งหมายความว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ศพไร้ญาตินะครับ แต่ต้องเรียกกันว่ามีทุกๆสารพัดศพเลยนะฮะ ผู้ที่เคยดูแลป่าช้าวัดดอนนะครับเคยเล่าไว้คร่าวๆว่าตั้งแต่มีการใช้พื้นที่ป่าช้าวัดดอนเนี่ยทำให้ มีจำนวนศพที่ผ่านป่าช้าแห่งนี้นับได้เป็นหลักแสนศพนะครับคุณผู้ฟัง และพอศพเยอะขนาดนี้แน่นอนว่าเรื่องราวความสยองขวัญ ของสถานที่แห่งนี้ก็มีตามมาด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของวิญญาณ ผีตายท้องกลมนั่นเองนะครับ เคยมีเรื่องเล่าว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ก็คบกันดีจนภรรยาเนี่ยจับได้ว่าสามีของตนเนี่ยไปมีเมียน้อยนะครับแล้วเมียน้อยเนี่ยก็ยังดันมาตั้งท้องอีกต่างหากนะครับทำให้ฝ่าย เมียหลวงเนี่ยก็โกรธแค้นเป็นอย่างมากนะครับจึงจัดการวางแผนฆ่าเมียน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วิญญาณของเมียน้อยเนี่ยก็ได้ไปเข้าฝันพระรูปหนึ่งในวัดดอนนะครับ บอกให้ไปตามหาศพของเธอที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งก็ตั้งอยู่ไม่ห่างจากบริเวณนั้นสักเท่าไหร่นะครับ พอพระรูปนั้นนะครับนิมิตฝันเห็นแบบนั้นก็เลยเดินทางไปยังโรงพยาบาลตำรวจปรากฏว่าก็พบเจอกับศพในความฝันจริงๆนะฮะ จึงได้นำร่างไร้วิญญาณของ หญิงสาวคนนั้นกับลูกนะครับ มาฝังไว้ที่ป่าช้าที่วัดดอนนั่นเองครับคุณผู้ฟัง จึงได้นำศพของหญิงสาวคนนั้นและก็ลูกนะครับมาฝังไว้ที่ป่าช้าวัดดอนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เกิดเรื่องราวความสยองขึ้นนะครับเมื่อผู้คนในละแวกชุมชนนะครับต่างก็จะพบเห็นวิญญาณหญิงสาวคนหนึ่งนะครับอุ้มลูกอยู่แล้วมีในตาที่แดงก่ำนะครับ มักจะออกมายืนอยู่ข้างป่าช้านะครับ แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาบ้างก็เคยเจอเธอยืนร้องไห้อยู่ริมถนนนะครับพอหันกลับมาอีกทีเธอก็อันตรธานหายไปซะอย่างนั้นนะครับยิ่งพอสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีจำนวนศพผีตายโหงมากขึ้นเท่าไหร่นะครับความเฮี้ยนของป่าช้าวัดดอนเนี่ยก็มีมากขึ้นเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจอผีเปรตนะครับแล้วก็บอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ย คนที่ขับรถตุ๊กตุ๊กหรือแท็กซี่เนี่ย ต่างจะไม่กล้าไปส่งผู้โดยสารยังสถานที่แห่งนี้เลย เพราะว่า มีหลายครั้งนะครับที่พอไปส่งผู้โดยสารที่ป่าช้าวัดดอนเนี่ยมักจะพบเจอกับเรื่องราวประหลาดมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น มีคนเห็นว่า บนรถของเขาเนี่ย มีผู้คน มากกว่า1คนนะครับ นั่งกันอยู่เต็มรถเลยบ้างก็ เห็น ผู้โดยสารเนี่ยสภาพใส่เสื้อผ้าสภาพแบบขาดหลุดลุ่ยบ้างก็มาในสภาพแบบเละเทะนะครับก็เลยทำให้แท็กซี่และเหล่าบรรดารถตุ๊กๆในสมัยนั้นนะครับกลัวมากกับการไปส่งผู้โดยสารที่ป่าช้าวัดดอนนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยป่าช้าวัดดอนนะครับก็ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับกลายมาเป็นสวนสาธารณะนะครับผมก็ทำให้ความน่ากลัวเนี่ยค่อยๆลดเลือนหายไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครเคยไปสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับก็อาจจะได้พบเห็น ฮวงซุยต่างๆนะครับก็ยังจะตั้งอยู่เหมือนเดิมเลยแต่ถ้าว่าก็ เหลือไม่มากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ และนี่ก็คือตำนานป่าช้าวัดดอนนั่นเองแหละครับคุณผู้ฟัง